จะเหลือแค่ 10 กว่าใบนะคะสำหรับรุ่นนี้ถ้าหมดแล้วพี่ไม่ได้ผลิตแล้วนะคะ ช่วงนี้พี่จัดราคาส่วนลดเยอะค่ะสำหรับกระเป๋าสตางค์ลงยันหนังวัวแบบพับ ทุกใบนะคะจะมีนะโมพุทธายะที่อยู่ในพระคาถาเงินล้าน เพราะลูกค้าหลายท่านนะคะรับความโชคดีในทุกวันทุกๆ 15 วัน และที่หลายคนกลับมาบอกนะคะ ว่าการเงินคล่องตัวเงินเหมือนจะหมดจะหมดมีโอกาสมีช่องทางของเงินเข้ามาไม่ว่าจะค้าขายติดต่อการงาน จะไปไหนมาไหนจะเอื้อนเอ่ยอะไรกับใครก็ง่ายในเรื่องของการเงินนะคะ และมี 42896395 ช่องใส่เงินเหรียญจะเป็นแม่เหล็กนะคะ ทุกใบจะมีเครื่องรางดึงดูดเงินค่ะ รุ่นนี้เป็นหนังแท้นะคะ ใส่แบงค์พันได้ทั้งใบโดยที่ไม่ต้องพับ แต่ถ้าใครที่ชอบเป็นขนาดกระทัดรัดพินแนะนำรุ่นนี้ค่ะ รุ่นลงยันหนังวัวแม่เหล็กนะคะสำหรับรุ่นนี้คาดอกคาดเอวได้ในใบเดียวนะคะ ใช้ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง รุ่นไหนสีไหนหมดแล้วหมดเลยค่ะ ทุกใบจะมีเลขนำโชคและเคล็ดลับของการเปลี่ยนดวงการเงินจัดส่งไปให้ทุกท่านเลยนะคะ